สวัสดีครับ คลิปนี้น็อตและช่อง Walking Thai Trip เดินทางมากับรถไฟฟ้าสายสีเขียวอ่อนหรือว่าสายสุขุมวิทครับ จะมาลงที่สถานีหมอชิตเพื่อเดินทางต่อไปกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เพื่อไปที่สถานีกลางบางซื่อครับ มาดูกันว่าการเดินทางจากสถานี บี ที เอส หมอชิตไปยังสถานีกลางบางซื่อจะมีความสะดวกหรือว่าเป็นยังไงบ้างครับ ตามไปดูกันเลย รถไฟฟ้าสายสุขุมวิทสถานีหมอชิตแห่งนี้ครับ ถือเป็นอีกสถานีหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆ ในการเชื่อมต่อไปยังสถานที่ใกล้เคียง สถานที่สำคัญมากมายหลายที่ครับ ใกล้ๆกับสวนจตุจักรหรือว่าตั้งอยู่บนถนนพหลโยธินแห่งนี้ครับ ก็จะสามารถเชื่อมต่อการเดินทางด้วยยานยนต์หรือว่าการคมนาคมขนส่งรูปแบบอื่นๆได้อย่างหลายรูปแบบเลยครับ เราจะเดินลงจากชานชาลาของสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส หมอชิตแห่งนี้ครับ เพื่อเชื่อมต่อไปยังทางเดินแล้วก็จะออกไปยังทางที่จะไป เอ็ม อาร์ ที โดยออกประตูที่สามของ บี ที เอส หมอชิตแห่งนี้ครับ แล้วก็จะเดินตรงไปทางเชื่อมที่จะไปยัง เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรครับ ตรงนี้จะมีบันไดเลื่อนทางขึ้นช่วงเวลาตีห้าห้าสิบถึงบ่ายสามโมงครับ ส่วนบ่ายสามถึงเที่ยงคืนก็จะกลายเป็นทางลงสำหรับใครมาใช้ก็จะเห็นว่าเป็นทั้งทางขึ้นและทางลง หรือว่าใครอยากเดินออกกำลังกายก็ลงทางบันไดธรรมดาก็ได้ครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีหมอชิต และใกล้ๆกับสวนจตุจักรแห่งนี้ครับ ก็จะมีประชาชนเดินทางมาใช้งานหรือใช้บริการการขนส่งสาธารณะรูปแบบต่างๆครับ จะเห็นว่ามีประชาชนเดินทางมาใช้ค่อนข้างมาก เนื่องจากที่น็อตบอกไปแล้วว่าสามารถเชื่อมต่อไปยังสถานที่สำคัญได้ต่างๆมากมายใกล้ๆกับสถานที่แห่งนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นอาคาร บี ที เอส กรมการขนส่งทางบก หรือว่าใครจะเดินทางไป เจ เจ มอ ตลาดนัดสวนจตุจักร อตก แล้วก็สถานที่สำคัญอื่นๆใกล้เคียงครับ ที่สำคัญสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ที่สถานีสวนจตุจักรแห่งนี้ด้วยครับ เราก็จะลงไปใต้สถานี เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรกันครับ เพื่อเดินทางต่อไปยังที่สถานีกลางบางซื่อครับ หลังจากที่เราเดินผ่านเครื่องสแกนแล้วก็จุดตรวจกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรแห่งนี้ก็จะเจอเมโทรมอลล์ครับ หรือว่าจุดที่เขาขายสินค้าขายอาหารต่างๆมากมายให้เราได้สามารถเลือกซื้อเลือกหาหรือว่าซื้อกลับไปทานหรือว่าใครจะทานที่นี่ก็ได้นะครับ มีที่ให้นั่งทานได้ เพราะฉะนั้นใครที่มาสวนจตุจักรตรงนี้หรือว่า เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรก็จะสามารถแวะเมโทรมอลล์ก่อนที่จะเดินทางไปสู่จุดอื่นๆแวะหาของกินของใช้หรือว่ามานั่งเล่นพูดคุยนั่งพักผ่อนกันก่อนก็ได้ครับ ที่เมโทรมอลล์สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที จตุจักรแห่งนี้ครับ นั่งพักที่เมโทรมอลล์กระทั่งหายเหนื่อยแล้วเราก็จะลงไปสู่ชั้นที่เขาขายเหรียญสำหรับการเดินทางนะครับ หรือว่าตั๋วสำหรับการเดินทางก็จะลงไปอีกชั้นหนึ่ง เราจะเห็นว่ามีทั้งเคาน์เตอร์สำหรับขายตั๋วใครที่ชอบซื้อที่เคาน์เตอร์ก็ได้ หรือว่าใครสะดวกที่จะซื้อที่เครื่องจำหน่ายตั๋วหรือเหรียญอัตโนมัติก็มีให้ครับ รับทั้งเหรียญแล้วก็ธนบัตรนะครับ เราก็จะเลือกเหมือนเหมือนเครื่องอัตโนมัติของรถไฟฟ้าสายอื่นๆเลยครับ เราก็จะเลือกสถานีแล้วก็หยอดธนบัตรหรือว่าหย่อนธนบัตรเข้าตรงรูตรงช่องที่เขาจัดไว้ให้ ก็การเดินทางไปที่สถานีกลางบางซื่อก็จะใช้เงินในการเดินทาง สิบเก้า บาทครับ รับเหรียญในการเดินทางเสร็จเราก็จะสแกนเหรียญนะครับ สแกนเหรียญแบบนี้เราก็จะเดินเข้าสู่สถานี วันนี้เราจะเดินทางไปสถานีกลางบางซื่อ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ชานชาลาที่สองครับ บางซื่อเตาปูนบางอ้อ ส่วนชานชาลาที่หนึ่งก็จะไปลาดพร้าว ห้วยขวางแล้วก็พระรามเก้าครับ วันนี้เราเดินทางไปด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีสวนจตุจักรที่ชานชาลาที่สองครับ ต่อจากนั้นเราก็ไปยืนรอหลังเส้นเหลืองนะครับ ตรงบริเวณที่เขาจัดไว้ให้รอขึ้นรถไฟฟ้านะครับ เพื่อเดินทางไปยังบางซื่อครับ
By following the M R T system, stay safe and follow the fair line in the
สถานีกำแพงเพชร กำแพงเพชร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ กำแพงเพชร Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีบางซื่อ บางซื่อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางซื่อ Station. Please mind the gap.
พอมาถึงรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินที่สถานีบางซื่อ เราก็จะเห็นมีป้ายบอกทางออกที่หนึ่ง สามารถออกไปยังบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนนะครับ ทางออกที่สอง สถานีรถไฟบางซื่อเดิมนะครับ ก่อนที่จะมาสร้างสถานีกลางบางซื่อแห่งนี้ก็จะมีสถานีรถไฟฟ้าบางซื่อเดิมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องดูทางออกที่เราจะไปนะครับ โดยวันนี้เราจะสแกนเหรียญออกทางออกที่สามครับ เพื่อเชื่อมต่อไปยังสถานีกลางบางซื่อครับ โดยใครสะดวกที่จะออกทางออกที่หนึ่งหรือทางออกที่สองที่บอกไปเมื่อสักครู่ก็ได้ครับ สามารถเชื่อมต่อเข้าสถานีกลางบางซื่อได้เหมือนกัน แต่ผมชอบหรือว่าสะดวกที่จะออกทางออกที่สามนี้ก็ได้เช่นกันครับ พอออกจากประตูที่สามแล้วนะครับ เราก็อ่านป้ายแล้วก็เดินตามป้ายบอกทางไปเรื่อยๆเลยครับ ก็จะเข้าสู่อาคารผู้โดยสารของสถานีกลางบางซื่อได้ ดีที่มีป้ายบอกทางแบบนี้ค่อนข้างชัดเจนไปตามทางเรื่อยๆนะครับ ถือว่าดีมากๆสำหรับคนที่เดินทางมาใช้เป็นครั้งแรก สามารถเดินทางทั้งบันไดธรรมดา มีลิฟต์ก็ได้ หรือว่าใครจะไปขึ้นบันไดเลื่อนก็สะดวกดีเหมือนกันครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นทางเชื่อมไปยังทางออกที่หนึ่งและที่สองของรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินบางซื่อนี้ครับ ก็ใครออกประตูที่สามหรือที่หนึ่งที่สองมายังสถานีกลางบางซื่อก็ได้นะครับ จากนั้นก็จะเดินทางเข้าสู่อาคารหรือโถงผู้โดยสารสถานีกลางบางซื่อครับ ซึ่งเราขึ้นมาเราก็จะเจอสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยครับ ทั้งป้ายตารางบอกเวลาที่รถขบวนไหนจะเข้ามาบ้างวิ่งจากไหน รถไฟฟ้าขบวนไหนเข้ามาบ้างหรือมีเคาน์เตอร์ในการขายตั๋วขายเหรียญสำหรับเดินทาง สิ่งที่ผมประทับใจมากๆคือการมีป้ายบอกทางหรือว่าป้ายที่บอกเป็นสัญลักษณ์ต่างๆมากมายตามบริเวณต่างๆเลยครับ เพราะฉะนั้นใครที่มาใช้เป็นครั้งแรกหรือว่ามาครั้งแรกๆเหมือนผมเนี่ยก็ต้องดูป้ายให้ดีครับ เพราะว่ามีป้ายบอกทางเยอะมาก ทั้งรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงก็มีบอกทั้งตารางเวลาบอกนู่นบอกนี่เต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นใครมาใช้ทีแรกๆครั้งแรกๆก็ต้องระวังหรือว่าอ่านป้ายให้ดีครับไม่ว่าจะเป็นป้ายบอกทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินไปยังไง รถไฟฟ้าทางไกลจะต่อรถความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินหรือว่ารถไฟฟ้าเชื่อมแอร์พอร์ตเรลลิงก์จะไปตรงไหนอะไรเงี้ย รถไฟฟ้าชานเมืองหรือรถไฟฟ้าทางไกลเราจะไปตรงไหนได้บ้าง ก็ต้องดูป้ายให้ดีครับ ไม่งั้นหลงทางแน่นอน ที่สำคัญเราต้องอ่านป้ายให้ดีนะครับ ว่าเราจะไปรถไฟฟ้าแบบไหนหรือต่อรถไฟฟ้าอะไร ช่วงเวลาไหนขบวนใดนะครับ เพื่อไม่ให้ขึ้นผิดชานชาลา เนื่องจากที่นี่มีชานชาลาค่อนข้างมากเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นผิดสายหรือฝั่ง หรือชานชาลาผิดก็จะทำให้เสียเวลาในการเดินทางมากเลยครับ จากนั้นใครจะต่อรถไฟฟ้า หรือว่ารถสาธารณะแบบอื่นๆ ก็มีให้เลือกมากมายที่บริเวณหน้าสถานีกลางบางซื่อแห่งนี้สถานีกลางบางซื่อจึงมีความสำคัญในการเป็นศูนย์กลางการเดินทางด้วยระบบราง และก็การพัฒนาระบบโลจิสติกส์ อีกทั้งพัฒนาเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศไทยให้ดีขึ้นด้วยครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ